ก็เป็นข่าวคราวกันไม่เว้นแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะครับในเรื่องของยาเสพติดไทยลาวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับเขาบอกว่าชุดปฏิบัติการทัพเจ้าตากปะทะเดือดแก๊งยานรกยึดยาบ้าได้กว่าแสนเม็ดครับหลังพบแบกเป้สะพายปืนและข้ามชายแดนไทยลาวโดยเจ้าหน้าที่ได้ขอตรวจครับกลับโดนยิงใส่เจอยิงสวนเลยทิ้งของเปิดหนีทันทีครับโดยรายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับทหารร้อยทพ3105ชกทพ31ทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองได้ตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้า 114,000 เม็ดนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เทิงจังหวัดเชียงรายดำเนินการขยายผลตามกฎหมายครับการตรวจยึดของกลางดังกล่าวมีขึ้นขณะที่ชุดปฏิบัติการร่วมบก.ควบคุมสกัดและก็ปราบปรามยาเสพติดที่ 4 ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไทยลาวบริเวณพื้นที่หมู่บ้านร่มโพทองตำบลตับเต่าอำเภอเทิงเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบชาย2คนครับเดินสะพายเป้แล้วก็แบกกระสอบฟางลัดเลาะมาตามป่าเขาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทยเจ้าหน้าที่จึงให้สัญญาณเพื่อจะขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดครับยิงใส่เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการยิงประทะกันขึ้นประมาณ2นาทีสิ้นสุดเสียงปืนครับเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยฮะส่วนชายทั้งสองคนได้ทิ้งเป้แล้วก็กระสอบฟางไว้กับพื้นแล้ววิ่งหลบหนีกลับเข้าไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับก็คือลาวนะครับและเจ้าหน้าที่จึงได้ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมากระทั่งตอนเช้าครับเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบไม่พบกองกำลังฝ่ายตรงข้ามเข้าเพิ่มเติมครับและจากการตรวจสอบพบกระสอบฟางที่ตกอยู่บริเวณจุดประทะจำนวน1ใบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าห่อหุ้มด้วยเทปกาวสีดำจำนวน57มัดมัดละ 2,000 เม็ดรวมของกลางยาบ้าทั้งหมด 114,000 เม็ดดังกล่าวครับล่าสุดครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงวางกำลังเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้ายาเสพติดบริเวณดังกล่าวอย่างเข้มงวดต่อไปขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์